สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ และคลิปนี้นะปูก็จะมาเหมือนระบายความในใจ ทั้งคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะแบบเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์เนี่ย มันมีหลายอย่างที่มันเป็นปัจจัยทั้งควบคุมได้และปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเช่น เรื่องที่เกิดขึ้นกับปูล่าสุดเลย อย่างที่ทุกคนคงจะได้ดูคลิปก่อนๆนะคะ ว่าปูกำลังทำร้านใหม่ เพราะว่าทางห้างเนี่ยเขาจะขอคืนพื้นที่ โดยการรีโนเวทครั้งใหญ่นะคะ ก็เลยเชิญทุกคนเนี่ยออกไปก่อน ก็จะเหลือแค่ร้านค้าไม่กี่รายนะ ที่ยังอยู่ด้านในนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบว่าเราเนี่ยเพิ่งผ่านวิกฤตโควิด -19 กันมาจำได้ไหม ปี 2019 2020 2021 เนี่ยคือทุกคนทุกธุรกิจเนี่ย 99% เนี่ยได้รับผลกระทบทั้งหมด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปู ร้านนวดต้องถูกปิดนะ แล้วปิดแบบธุรกิจแรกๆเลยที่ว่าโดนทางรัฐบาลสั่งปิด เพราะว่าแน่นอนน่ะ ต่อให้เปิดช่วงเวลานั้นก็คงไม่มีใครจะกล้านวด กล้าสัมผัส กล้าใกล้กัน ตอนที่วัคซีนยังไม่เข้ามา ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากทุกอย่างคลี่คลายลง คนก็กล้าออกมานอกบ้านมากขึ้น คนก็กล้าในการมานวดมาทำนู่นทำนี่ทำสวยทำทุกอย่างคนกล้าออกจากบ้าน ตอนนี้มันถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแหละ และหลังจากที่ร้านค้าเปิดทำการได้ปกติ ทุกคนเชื่อไหม เหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ คือฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ คนน่าจะอั้น คือเมื่อยเหนื่อยล้ากับชีวิตมาเยอะ ล้าจากการทำงาน ล้าจากการ work from home นวดเนี่ยลูกค้าค่อนข้างดี ดีแทบทุกวัน และยิ่งเฉพาะเดือนตุลาคมนะคะ นักเรียนยังปิดเทอมอยู่ เป็นช่วงที่ห้างคึกคืน มีนักเรียนมากวดวิชา มีนักเรียนมาเล่นน้ำสวนน้ำเล่นของเล่นผู้ปกครองก็มานวดรอ เป็นช่วงที่เราแบบพีคมากๆเลยนะคะ ก็แบบทุกคนดีใจมีงานทำแล้วแบบผลตอบรับจากหลังโควิดมาก็คือเราสามารถอยู่รอดได้ และหลังจากนั้นไม่นานค่ะทุกคนก็มีประกาศปึ้งออกมาเลย ชัดเจนเลยว่าทางห้างเนี่ยจะต้องหยุดสัญญาเราในช่วงสงกรานต์นะ หลังจากนั้นมาปูก็มาคิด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 ที่คิดนี่คืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คือมันเหมือนกับอารมณ์ชั่ววูบนิดนึงว่าน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตว่า เราเพิ่งจะเปิดทำธุรกิจได้ไม่นานหลังจากโรคระบาดเกิดขึ้น เรายังไม่ได้เก็บหอมรอมริบมากพอที่จะสู้กันต่อโห เพราะว่าธุรกิจเนี่ยหยุดไปประมาณ 2 ปีได้ อีกหนึ่งงานอดิเรกที่เกิดขึ้นตอนช่วงโควิดก็คือ YouTube เริ่มทำ YouTube แล้วก็เริ่มที่จะมาฝึกฝน การถ่าย การตัดต่อทำทุกอย่างเองนะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมัน เนี่ยอย่างที่ทุกคนคงจะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่มืออาชีพ ก็คือเราไม่ได้ไปจ้างคนในการถ่ายการตัดนะ คือปูทำเองทุกอย่างเพื่อที่จะ save cost save ต้นทุนนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น เราก็มาคิดว่าทำไมมันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยในช่วงเวลากระชั้นชิด ทำไมชีวิตเราเนี่ย ถ้าทุกคนนึกภาพนะคะว่ามันเป็นกราฟชีวิตอย่างเงี้ย เรากำลังดี เรากำลังขึ้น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  stop เลย โดนฉุดกลับมาเริ่มต้นใหม่ นึกออกไหมคะทุกคน พอร้านค้ายุบปุ๊บเนี่ย เราไปทำด้านอื่น ด้านนอกหรือย้ายที่อยู่เนี่ย ลูกค้าประจำอ่ะอาจจะตามมา อาจจะ 5% หรือ 10% แล้วเราจะต้องไปปั้นใหม่ ซึ่งเราอยู่ในห้างเนี่ยที่เดิมเนี่ย10 กว่าปี เราค่อนข้างมีฐานลูกค้าและลูกค้ารู้จักเรามากพอ ในหัวสมองเนี่ยมันดึงเราไปในอารมณ์ที่คิดลบว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับชีวิตฉันอยู่สม่ำเสมอ ไม่ว่าเรากำลังจะเป็นกราฟที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตึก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  กลับมาให้เราแบบเริ่มที่จุดสตาร์ท นึกออกไหมคะทุกคน ระบายกับแฟนว่า เอ้ยทำไมฉันเนี่ยกำลังดีเลย ช่วงกำลังดาวรุ่งเลย ลูกค้าเยอะมาก คือทำงานกันอ่ะ ได้งานกันทุกวัน ก็ทุกคนมีความสุข happy มาก แต่พอทุกอย่างมันฟึบฟ้าผ่าลงมาแบบเนี้ย เราก็มาคิดว่าทำไมมันถึงเกิดสิ่งเหล่านี้กับชีวิตเรา ไหนใครที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ในชีวิตว่าพอมันกำลังจะขึ้น มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างให้เราลง แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า ไอ้คำว่าลงเนี้ยไม่เคยลงไปในจุดที่มันเป็นหาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่ได้ทางตันเลย อันนั้นน่ะเราอาจจะได้ยินข่าวว่าแบบ นักธุรกิจไปนู่นไปนี่แล้วแบบ ขอโทษนะคะ อาจจะแบบคิดสั้นไปเลยเงี้ยที่เขาหาทางออกไม่ได้ แต่สำหรับตัวปูนะคะ มีทางออกเสมอ มีทางออกมีทางไปได้เสมอ แล้วแฟนก็เลยพูดขึ้นว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอแค่คนเดียวนะ เธอคิดดูว่าร้านอื่นเขาขายดีมากกว่าเธอกี่เท่า พอปูมัดได้ยินคำนี้ โอ้จริงอะร้านค้าเนี่ยเป็นร้อยร้อยพันพันร้านเลยนะคะ ที่อยู่ในห้างทุกคนนึกสภาพห้างใหญ่ๆออกใช่ไหมร้านค้าเยอะมาก แล้วบางร้านนะ อย่างเช่นร้านขายน้ำชงเนี่ย คือวันหนึ่งอะชงจนมือหงิกอะพนักงานในการชงน้ำเนี่ย 5-6 คนทำไม่ทันเลย เขาก็ต้องน้อมรับสภาพตัวเอง และนับภาษาอะไรกับร้านเราร้านเล็กๆใช่ไหมปูก็คิดก็จริงนะ เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดกับตัวปูคนเดียวแต่มันเกิดกับคนอีกหลายๆคนเป็นพันคนเลย เมื่อเดินมาถึงจุดทางเลือก มันก็มีแค่2ทางให้เราเลือกเดิน 1. สู้ต่อไปหรือ 2. ถอยหลังยอมแพ้ แต่ว่ารอบนี้นะคะปูเลือกเดินหน้าสู้ต่อค่ะ ปูไม่เชื่อหรอกว่าเราไปอยู่ด้านนอกเราย้ายร้านเราย้ายมุมแล้วเราจะอยู่ไม่ได้ เราแค่เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกับนับหนึ่งใหม่ เราจะต้องสร้างกลุ่มลูกค้าของเราใหม่ซึ่งคนอื่นๆเขาก็โดนเช่นกันอย่างเช่นร้านตากล้องนะเขาจะแบบถ่ายภาพ แบบรูปภาพติดบัตรภาพพนักงานรูปอะไรพวกเนี้ย เขาก็บอกปูว่าผมพักก่อนตอนนี้ผมรับฟรีแลนซ์คือก็ไปเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ต่างๆก็ยังไม่ได้เปิดหน้าร้านเพราะว่า คงจะแบบเบื่อและเอื่อมอะค่ะก็คืออยากจะพักไปก่อนอะไรประมาณนี้ เทคนิคนะคะทุกคนลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราน้อมรับเรายิ้มสู้เลยแล้วเราก็พูดกับตัวเราเองว่าโอ้โหขอบคุณมากนะเนี่ยร้านเราเนี่ยดีมากเลยเนี่ยคุณเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมาในจุดที่รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น ร้านนี้มันอาจจะปังมากกว่าเดิมก็ได้ร้านนี้มันอาจจะโอ้โหคิวทะลักนวดกันจนมือหงิกมืองอ <laughs> นวดกันจนมือแบบหมอมือชามือด้านไปเลยก็ได้ คิดบวกไว้ก่อนใช่ไหมล่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะคะได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะอย่างน้อยๆเนี่ยใครที่กำลังเผชิญชีวิตกับปัญหาอยู่ว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นกับชีวิตเราทุกคนก็ลองมาดูปูสิคะปูก็ไม่ได้ราบรื่นปูก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบปูก็เจออุปสรรคแล้วปูจะผ่านมันไปได้ยังไงแล้วปูจะมองมันไปยังไงให้ปูทะลุปุโป่งรอดขวากหนามไปได้ยังไงโอเคค่ะทุกคนคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็กดติดตามหรือว่าอยากให้ปูนะมาคุยเรื่องอะไรกันอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะคะเดี๋ยวปูจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ และคลิปนี้ปูก็จะพาทุกคนน่ะมาดูอัปเดตสถานการณ์เดอะมอลล์บางแคนะคะแล้วก็ร้านค้าของปูเนี่ยเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ทำการส่งมอบพื้นที่ให้กับห้างนะคะก็เป็นการอำลาร้านกันนะทุกคนตอนนี้บริเวณห้างเนี่ยก็เต็มไปด้วย <laughs> ผู้รับเหมานะคะแล้วก็พวกร้านค้าต่างๆเนี่ยคือปิดกันไปประมาณ 80% เรียบร้อยแล้วก็จะเหลือแต่ของเขานะคะของ department ของเดอะมอลล์เนี่ยที่ยังขายอยู่ปกติแค่ย้ายมุมย้ายโซนแล้วก็กำลังขนของบางอย่างเนี่ยมาจัดขายบริเวณนี้เดี๋ยวปูพาทุกคนนะคะเข้าไปดูบริเวณด้านในร้านปูกัน ตรงนี้เขากั้นนะคะ เพื่อที่จะเอาพวกของสินค้าของเขาเนี่ย department เนี่ยมาวางขายรอบๆนี้ ส่วนไอ้ตรงบริเวณร้านเราเนี่ยเขาก็กั้นเรียบร้อยแล้ว ด้านในเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการรื้อถอน
เมื่อเราตั้งสติและคิดบวกมากขึ้นนะคะ เราก็มาพูดกับตัวเองว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไป มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พาเราไปในสิ่งที่ดีขึ้น พาเราไปในจุดที่ดีขึ้นและพัฒนามากขึ้น
ตอนนี้ช่างก็ทำร้านเราเสร็จหมดแล้วนะทุกคน นี่ไง เดี๋ยวปูเปิดประตูให้ดู
ปูอัปเดตบรรยากาศในห้างให้ฟังนะคะ ตอนนี้เนี่ยชั้น G ยังเปิดปกติอยู่ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารและ food court บริเวณหน้าซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์ยังเปิดอยู่ H&M MK Uniqlo สินค้า Department Store ทุกอย่างทุกคนสามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ตามปกตินะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ